ต้านไม่ไหว ขอดับฝันกลับไทย เปิ้ลหัทยาเผยเหตุ ลูกหนัง ศีตลา ถอนตัววงเกาหลี ภูมิใจลูกเดินตามรอยพ่อ หลังจากลูกหนังศีตลาวงกระจ่าง ลูกสาวของตั้วศรัณยู และเปิ้ลหัทยาได้เป็นเด็กฝึกของค่ายแกรนไลน์กรุ๊ป และเปิดตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกวงไฮครี ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน โดยลูกหนังในนามศีตลา ซึ่งเป็นชื่อจริงของเธอ ได้เปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่หลังจากร่วมกิจกรรมได้เพียง ห้า เดือน ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้ รายงานว่าทางค่ายได้ออกแถลงการระบุว่าลูกหนังศีตลาได้ตัดสินใจออกจากการเป็นสมาชิกวงด้วยเหตุผลส่วนตัว โดยทางค่ายได้พูดคุยกับศิลปินและสมาชิกมาเป็นเวลานาน จึงได้ข้อสรุปนี้หลังจากการตัดสินใจพร้อมขอให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้ศีตลาต่อไปในเส้นทางข้างหน้า รวมถึงสมาชิกวงไฮครี ไปสู่ความฝันของพวกเธอ ล่าสุดด้านคุณแม่คนเก่ง เปิ้ลหัทยาวงกระจ่าง ได้เผยถึงการตัดสินใจครั้งนี้ของลูกสาวว่า น้องหนังตอนนี้เหลืออีกสองวิชา ก็คงจะสอบที่เกาหลีให้จบ คือน้องก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อาจจะกับเรื่องที่ตัวเองเจอและคิดว่าไม่อยากให้ตัวเองไปสร้างความหนักใจให้ทีมงานหรือเพื่อนร่วมทีม คิดว่าเขาเอาตัวเองออกมาก่อนดีกว่า พี่เปิ้ลว่าเป็นสิ่งที่หนักสำหรับเด็กคนหนึ่งเลย แต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขา เขาอยากหยุด อยากอยู่นิ่งๆ เพื่อให้คนอื่นได้ไปต่อ ถ้าตัวเขาเองทำให้คนอื่นหนักใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเคารพการตัดสินใจของเขา ก็ต้องบอกกับน้องว่าเรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันเกิดขึ้นแล้วและเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด